สวัสดีครับ ก็ผลงานในพรีเมียร์ลีกนะครับเจอบอลเปลี่ยนโค้ช liverpool ก็ทำได้ สวยงามมากนะครับชนะห้าประตูศูนย์แล้วก็ โมล่างทองโชว์ลีลาในการจบสกอร์ที่ เรียกเสียงฮือฮาต่อเนื่องมาจากเกมที่ เสมอแมนซิตี้ สองสอง นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยรักษาคลีนชีทได้ด้วยชนะห้าประตูศูนย์ ผลงาน ของ liverpool เองเนี่ยตอนนี้ ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ ทีนี้เกมใน UCL เนี่ย liverpool จะบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ลงเล่นในลาลิก้า ก็จำนวนเกมที่เล่นในลาลิก้าก็เท่ากับที่ liverpool เล่นในพรีเมียร์ลีกก็คือแปดเกมเท่ากันนะครับ แล้ว แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ชนะห้า liverpool ก็ชนะห้าเหมือนกันนะครับ แต่เกมที่เสมอเนี่ย แอตมาดริดเนี่ย เสมอไปสอง liverpool เสมอสาม แล้วก็แอตมาดริดแพ้ไปหนึ่งนะครับ ส่วน liverpool เองไม่มีเกมที่แพ้เลยประตูที่ยิงได้ แอตมาดริดเนี่ยยิงได้สิบเอ็ด liverpool ยิงได้ยี่สิบสองมากกว่ากันเท่าตัวนะครับเสียประตูเท่ากันนะครับที่หกประตูเท่าเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกได้เสีย liverpool ก็มากกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสิบเอ็ดลูก liverpool เนี่ยมีลูก ได้เสียที่เป็นบวก อยู่สิบหกลูก แอตเลติโกมาดริดเนี่ยมีลูกได้เสียอยู่แค่ห้าลูกเท่านั้นเอง แต้มก็เป็นแอตมาดริดเนี่ยมีอยู่สิบเจ็ดแต้ม liverpool มีอยู่สิบแปดแต้ม ทีนี้ถ้าไปดูเกมในบ้านของแอตมาดริดเนี่ยนะครับเล่นไปสี่เกมนะครับชนะสองเสมอสองไม่แพ้เลยนะครับ ผลงานในบ้านไม่แพ้แต่ว่าการยิงประตูก็ได้ไม่เยอะนะครับได้ห้าเสียสองนะครับลูกได้เสียก็บวกสาม มีแต้มอยู่สิบแต้มถ้าเอาเฉพาะเกมที่เป็นเจ้าบ้านนะครับส่วน liverpool เนี่ยถ้ามาดูผลงานในเกมเยือนเนี่ย liverpool เนี่ยเล่นไปสี่เกมเท่ากันนะครับชนะสามเสมอหนึ่ง ยิงไปสิบสี่นะครับแล้วก็เสียไปสาม มีลูกได้เสียบวกสิบเอ็ด มี คะแนนได้ในเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับมีอยู่สิบแต้มนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดในรายละเอียดซึ่งผมจะวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ใน UCL เนี่ย liverpool ก็อยู่หัวตารางนะครับ ซึ่งลูกได้เสียในบานเบอร์เลยเพราะไปชนะปอร์โต้เนี่ยห้าประตูต่อหนึ่งนะครับชนะมิลานก็อุดวิดนะครับสามประตูต่อสอง ผลงานที่ชนะสองเกมเนี่ยทำให้ liverpool มีอยู่หกแต้มอยู่หัวตารางนะครับส่วนแอตมาดริดเนี่ยนะครับก็บุกไปชนะ มิลานเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลูกได้เสียของแอตมาดริดเนี่ยนะครับก็จะเป็นรอง liverpool เยอะนะครับแล้วลูกได้ก็แค่สองลูกนะครับเสียไปลูกหนึ่งก็มีลูกได้เสียแค่บวกหนึ่งเท่านั้นเองส่วน liverpool เองเนี่ยมีลูกได้เสียบวกทั้งหมดห้าลูกนะครับ ใน ห้า เกมหลังสุดเลยนะครับในทุกรายการเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ชนะไปสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วน liverpool เนี่ยชนะสามเสมอสอง ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาในเกมที่เป็นทางการ liverpool ยังไม่แพ้ให้ทีมไหนเลยนะครับ แย่ที่สุดก็คือเสมอนะครับ ทีนี้ เกมล่าสุดเนี่ยนะครับ แอตมาดริดเนี่ย ชนะบาร์เซโลนาสองประตูศูนย์นะครับใน UCL ก่อนหน้านี้ก็ ชนะมิลานไปได้หนึ่งประตูสอง แล้ว ย้อนลึกกลับไปอีกนะครับ เจอกับอาราเบสนะครับ เกมนั้นแพ้อาราเบสไปหนึ่งประตูศูนย์ เจอเกตาเฟ่ก็ชนะเกตาเฟ่ไป หนึ่งประตูสองแล้วก็เสมอบิลบาวไปศูนย์ศูนย์ นะครับผลงานของแอตมาดริด ก็ถือว่า พอใช้ได้เลยนะครับ ส่วน liverpool เองก็ถล่ม วัตฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับเสมอแมนซิในบ้าน สองสอง นะครับแล้วก็ บุกไปเยือนปอร์โต้ชนะไปหนึ่งประตูต่อห้า แล้วเยือนเบรนท์ฟอร์ด เสมอไปสามสามนะครับแล้วก็ไปชนะนอริชในฟุตบอลถ้วย คาราบาวคัพ ศูนย์ประตูต่อสาม โดยเป็นเกมที่เด็กๆลงสนามกันเยอะเลยนะครับ ถ้ามาดูผลงาน ระหว่างสองทีมที่เจอกันแอตมาดริดเจอกับ liverpool เนี่ยนะครับเจอกันในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการเก็บข้อมูลที่เจอกันในบอลยุโรปเนี่ยก็เจอกันทั้งหมดแปดเกมนะครับ เป็น แอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะเยอะกว่านะครับชนะถึงห้าเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ แล้ว ในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ชนะไปถึงสี่นะครับ liverpool เนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง ในรายละเอียดก็เป็น แอตมาดริดเอาชนะเราได้ในเกมที่มาเยือนแอนฟิลด์แล้วก็เป็นที่มาของโรคระบาด โควิดนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย โควิดมันระบาดอยู่ใน เอ่อมาดริดเนี่ยหนักมากนะครับตอนนั้นผู้ป่วยเนี่ยต่อวันเนี่ยหลายพันคนนะครับแล้วก็มีกองเชียร์จากมาดริดเนี่ยเดินทางมาแล้วก็ เอาโควิดเข้ามาด้วยนะครับ หลังจากที่เล่นกับแอตมาดริดในอังกฤษเนี่ยก็ประกาศล็อกดาวน์ เกมนั้นเนี่ย liverpool ยิงไปก่อน สองศูนย์ นะครับแล้วก็มาเสียสามประตูรวดแล้วก็แพ้ไป สองประตูสามนะครับ ถัดมาก็คือเกมที่เราบุกไปเยือนที่กรุงมาดริดนั่นแหละครับ ไปแพ้ไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับ เกมที่ เจอกันในการบอลถ้วยรายการหนึ่งนะครับเป็นนัด ตัดสิน เกมนั้นเนี่ยเสมอในเกม หนึ่งหนึ่ง แล้วเราแพ้จุดโทษนะครับก็วันที่สองสิงหาคมสองพันสิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ย ปีสองพันสิบนะครับย้อนกลับไปโน่นเลยไกลมากเลยนะครับ liverpool นะครับ แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง แล้ววันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ย สองพันสิบ liverpool ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ ก็ผลงานที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับใน ห้า เกมหลังเราชนะได้เกมเดียวนะครับ นักเตะที่ ลงสนามในเกมล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนั่นก็น่าจะจัดตัวแบบนี้แหละไม่ได้ต่างจากเกมนี้นะครับที่จะเจอกับ liverpool เนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูเอ็นเป็นโอบลักนะครับแล้วก็ แนวรับเป็น เฮอร์โมโซ คิมิเนสซาวิช เล่นหลังสามนะครับแล้วก็เป็นตัวเก็บกวาดอยู่หน้าแนวรับก็เป็นโกเก้ แดนกลางนะครับก็เป็นเฟเรล่ากาลาโซนะครับ เลอมาเดอปอล แล้วก็มาโกสโยเลนเต้นะครับ แล้วแนวรุกก็เป็นเจ้าเฟลิกซ์ กับโซเลส แต่ตัวอันตรายจริงๆเนี่ยนะครับยังมีตัวเลือกอีกเยอะเลยกริสมันก็กลับไปแล้วนะครับ คอเรียกริสมันทริปเปียฟิลิปเป้เนี่ยผมมองว่าเหล่านี้เนี่ยคือนักเตะอันตรายของทางแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ซิเมโอเน่เนี่ยจะจัดตัวแบบไหนนะครับที่จะมาเจอกับ liverpool ส่วน liverpool เนี่ย น่าจะจัดตัวในแบบที่เจอกับวัตฟอร์ดนะครับเพียงแต่ว่าปรับผู้รักษาประตูนะครับเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับแนวรับก็เป็นเทรนต์เป็นมาติปเป็นฟันไดฟ์เป็นล็อบโบนะครับ กองกลางเป็นเฮนโดฟาบินโยแล้วก็มิลเนอร์ ข้างหน้าก็น่าจะเป็นมาเน่ฟิมิโนแล้วก็โมนะครับซึ่งโมเนี่ยกำลังฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับผมก็ตั้งใจทำคลิปเกี่ยวกับโมเนี่ยหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกัน นะครับ ดูจากผลงานเนี่ยที่ผมได้พูดไปนะครับว่า ผลงานของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย จากเกมในลีกเนี่ยแล้วก็เกมใน UCL เนี่ยเราก็จะพบว่าในทั้งสองรายการเนี่ย แอตเลติโกมาดริดเนี่ย ยิงไปทั้งหมดสิบสามลูกเท่านั้นเองนะครับ เสียไปเจ็ด นะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยกว่า liverpool นะครับ liverpool เองก็เสียแค่หกประตูเท่ากันนะครับแต่ถ้าใน UCL เนี่ย liverpool เนี่ยเสียไปสามประตูแต่ liverpool ก็ซัดไปแปดประตูเนี่ยนะครับ liverpool ก็มีส่วนต่างของประตูเนี่ยอยู่ห้าลูกจุดแข็งของ liverpool ก็คือเกมรุกนะครับแต่เกมรับของ liverpool ก็ไม่ใช่ปัญหา เป็นทีมที่มีสมดุลทั้งเกมรุกเกมรับแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับแล้วก็นักเตะ มีความรู้ใจเล่นด้วยกันมานานแล้วก็ สภาพนักเตะในเกมนี้เนี่ยดีกว่าเกมที่ บุกไปเยือนวัตฟอร์ด เพราะว่ามีอลิซงแล้วก็มีฟาบินโญนะครับกลับมาในแดนกลางก็คิดว่าเนบิกิต้าเนี่ย ก็คงจะถูกพักไปนะครับ เพราะตอนในรายการทีมชาติเนี่ยนะครับเนบิกิต้าเนี่ยลงไปสามเกมรวดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีการ rotation เล็กๆอยู่เหมือนกันแต่ rotation แล้วเนี่ยคุณภาพนักเตะเนี่ยมันมากกว่า ทีนี้ เมื่อดูไส้ในจะพบว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ย เป็นทีมที่สร้างทีมขึ้นมา แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ในลาลิก้าได้เนี่ยก็ด้วยโครงสร้างของเกมรับที่ดีแล้วก็มีแนวรุกที่อันตรายขึ้นมาโดยโชคดีที่ได้ โซเลสนะครับจากบาร์เซโลนามา ก็เลยทำให้เกมรุกของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ยกระดับขึ้นมาจากเดิมเนี่ยมีจุดขายคือเกมรับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเราก็ต้องโฟกัสนะครับว่า แนวรุกของเราเนี่ยนะครับจะมีวิธีการเข้าทำแล้วก็ ระแคะระคายเกมรับที่แข็งแกร่งของแอตเลติโกมาดริดได้หรือเปล่านี่คือ key สำคัญหนึ่ง key นะครับ สอง นักเตะที่เป็นตัวอันตรายที่ถ้าเราเสียสมาธิปล่อยให้นักเตะเหล่านี้นี่มีเวลาพอเนี่ยก็จะสร้างปัญหากับเราได้ก็คือ เป็นเจ้าเฟลิกซ์นะครับโซเลส คอเรียคริสมัน นะครับที่ผมมองว่าและอีกคนหนึ่งก็เป็นตัวที่เปิดป้อนจากริมเส้นด้านขวาได้ดีก็เป็นทริปเปียนะครับซึ่งในเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ได้ลงนะครับ ผมดูว่านักเตะเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็น key ที่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังคงความน่ากลัวอยู่ ส่วน liverpool เองเนี่ยจุดแข็งก็คือวิธีการเล่นนะรูปแบบการเล่นแล้วเกมนี้เนี่ยได้ฟาบินโญมาแน่นอนว่าในแดนแดนกลางเนี่ย มันก็จะแน่นและก็กระชับกว่านะครับ ด้วย คุณภาพนักเตะผมก็มองว่าตอนนี้นาทีนี้สูสีกัน นะครับ จากผลงานของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนะครับในเกมเหย้าเนี่ยนะครับยังไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับในแปดเกมเนี่ย เล่นในบ้านสักสี่เกมนะครับใน รายการ ลาลิก้าก็ ชนะสองเสมอสองนะครับ ถ้าดูจากรายละเอียดวิธีการเล่นเนี่ย สิ่งที่เราคุ้นชินก็คือความเคี่ยวลูกตุกติกนะครับแล้วก็ความเหนียว การกัดไม่ปล่อยพัวพันเล่นน่ารำคาญนี่คือสไตล์ของเอตเลติโกมาดริด เป็นสไตล์ที่เป็นจุดขายของซิเมโอเน่นะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ที่ liverpool เนี่ยไม่ชอบที่การเล่น ที่คู่ต่อสู้เนี่ย จะเล่นด้วยการตั้งรับ รับลึกนะครับรับแน่นๆแล้วก็ใช้จังหวะสวนแล้วก็คุณภาพนักเตะในเกมรุกของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย ก็ถือว่าอันตรายแต่ ถ้ามาดูในรายละเอียดเนี่ย liverpool เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มี จุดแข็งมีจุดตายแล้วก็มีความอันตราย แล้วก็ในทางลึก นักเตะที่เป็นตัวสำรองเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถส่งลงไปแล้วก็ไปทำให้เกิดความแตกต่างในเกมขึ้นมาได้ มีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่อยู่ข้างสนามแล้วสามารถปล่อยลงไปได้ ในแดนกลางเดิมเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่ต้องใช้เนบิกิต้ากับเจมส์มิลเนอร์แต่ในเกมนี้เนี่ย เนบิกิต้าเนี่ย แน่นอนว่าผมมั่นใจว่าเนบิกิต้าไม่ได้ลงนะครับก็เป็นฟาบินโญแทน คุณภาพ ในแดนกลางของฟาบินโญเนี่ยดีกว่าเนบิกิต้าชัดเจนนะครับทั้งการบีบเกมการตัดเกมนะครับการเล่นสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ย ฟาบิโญดีกว่านะครับเนบิกิต้าเนี่ย ถ้าเทียบกับฟาบินโญเนี่ยยังห่างกันเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยผลงานในเกมเยือนที่สุดยอดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูว่า liverpool เนี่ยจะทำได้ถึงสามประตู ตามที่ liverpool เนี่ยสร้างผลงานมาก่อนหน้านี้เจ็ดเกม ได้หรือเปล่านะครับเกมเยือนที่ยิงได้สามลูกขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราจะยังทำได้เหมือนเดิมไหม เกมรุก ที่ยิงเยอะนะครับ ยังจะสามารถรักษาจุดแข็งในการยิงเยอะได้หรือเปล่า ด้วยการที่ได้เปรียบที่เก็บหกแต้มเต็มใน UCL ได้เนี่ยนะครับเกมนี้ แม้ว่าเสมอก็ไม่ถึงกับเสียหายนะครับแต่ว่าคาดหวังได้ถึงระดับชนะ คือ ชนะเสมอแพ้เนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันแต่น้ำหนักเนี่ยมันจะไปมากที่การเสมอซะมากกว่าถ้าแบ่งใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็มองว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสชนะได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แพ้มีโอกาสประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าไปดูจากผลงานในอดีตเนี่ย liverpool เจอแอตเลติโกมาดริดเนี่ยผลงานเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วท้ายทายเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเหมือนกับเกมวัตฟอร์ดนะครับ ถ้า liverpool ยิงได้ก่อนสิบนาทีแรกแล้วก็มีสักสองประตูในครึ่งแรกเนี่ย ผมมองว่า liverpool เนี่ย จะจบเกมนี้ด้วยชัยชนะ แต่ถ้ามาดูในรายละเอียดลึกๆเนี่ย liverpool เนี่ย จะมามีปัญหาในช่วงท้ายๆเกมในนาทีที่ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยนะครับหลังจากการมีการเปลี่ยนตัวสำรองลงไปเนี่ยเราจะเห็นจังหวะการเล่นของ liverpool มันจะ drop ลงคู่ต่อสู้เนี่ย ก็จะสามารถยกระดับการเล่นขึ้นมาแล้วก็มาทำอันตราย liverpool ได้ เกมนี้ให้ทายผมว่า liverpool เนี่ยชนะนะครับแต่อาจจะไม่ clean sheet ชนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับ สวัสดีครับ